มันปล่อยกล้องเดี๋ยวนี้เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
มันฝ่าหลัวเนาะเปิดออกมา
โอ้นี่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 
ไหนโอ้ยนี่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 สู้บ้างนี่นี่พี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง
นี่ครับนี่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  นี่ครับนี่ครับนี่เอาเอาเอานี่นี่
นี่ครับนี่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  สำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมบ่าวป่อนครับอีสาน สามปอครับ สวัสดีครับสังปีเอง
ครับผม
เป็นจังไดเดี๋ยวดิ
Okay.
ทีมงานเขาหายหน้าหายตาไป
มาพบกันมื้อนี้
เกือบเป็นปีครับพี่น้องครับ
โอ้
เอฟซี
Okay.
ดุนแล้วเนาะ
เอฟ ซี โอ้คอมเมนต์มาหลายครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่กันยาเนาะก็เกือบครึ่งปีละ
แมนครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายครับโอ้ยยังได้สิลงคลิปแล้วเดียว
บ่ได้ไปไสนะครับ บ่ได้ไปไสครับแต่คิดฮอด เอฟ ซี คือเก่าครับ
ยากเวียกยากงานเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับหกหุ่นครับเป็นบั้งไฟข้ามปีครับพี่น้องรอติดตามชมครับหกหุ่นเอามาจุดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับบั้งบั้งเดียวครับมื้อนี้
บางบางหนึ่งเนาะ สาม สามสิบหกเส้นเนาะ
เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปส้มนะครับพี่น้องครับรอเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดแต่ว่าเปิดราคาร้อยสิบ
Okay.
ร้อยสิบร้อยสิบ
ช่างปิงว่างไหน
ถอย
ช่างปิงถอยครับพี่น้องครับเดี๋ยวช่างปิง
มันขามปีครับมันขามปีผมบ่มั่นใจเพิ่นดอก
เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ละเดี๋ยวรอติดตามครับอ่ะเดี๋ยวไปทำการล่างเลยขึ้นห้านพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับรอติดตามครับ
ครับผม สร้างปอนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
หกหุ่น
ราคาร้อยสิบหนึ่งสองสามไป
สามสิบหก โอ้โห ไปครับไป สุดยอดการเดินทาง โอ้โหดันไปครับดันไป ไปครับไปครับยังลากไปได้สวย เอา สั้นทีนี่ครับ
วางหางได้
บังไฟอยากเสียงอ่อนอยู่นะครับ
วางหางได้ครับพี่น้อง วางหางได้ครับวางหางได้
จะป่วยเลย
ก็พอประคองตัวได้ครับพี่น้อง กระทา นี่ละมาซื้อหัวเฮานี่ละ ตกบ่อไก่เราครับพี่น้องครับ กะเบิ่งไปก่อนครับราคาร้อยสิบ ระดับก็ พอลุ้นอยู่ บางไฟแนมกันไปซื้อซื้อหนานี่ละพี่น้องบางไฟกับพริกอ่อนพริกอ่อนมาอยู่
ห้าสิบผ่านไป ห้าสิบผ่านครับผม
นี่แม่ครับ
หกสิบผ่านไป
เอ้ามีควันยังออกมาเนาะนี่เนาะ
บ่เห็นน้ำเด้มันสูงคักอีหลีเด้
อ่านี่ละพี่น้องนี่ ผมไปซื้อหัวนี่ละพี่น้องนี่แนมกันไปเลยนี่
ซื้อหัวเลย เดี๋ยวกำลังแนมหาอยู่ดิเว้ย
เออนี่กำลังวนตีนิ่งๆมาว่องว่องอ้อมกลวงๆมานี่
ผมก็ซื้อหัวเถอะเดี๋ยวหลัง
ซื้อหัวเฮานี่ละพี่น้องนี่
เดี๋ยวเขาบ้านบ่
เพิ่งไปราคาร้อยสิบกับพ่อมีรุ่นอยู่เห็นว่า ตกบ่ขึ้นบ่ไก่ดอกพี่น้อง
เฮ้ยสรุปตายอยู่เมื่อกี้นี่
เพื่อบเนี่ยโอ้แต่ว่าอยาก อ่ากลับมาก่อนเบิ่งไปก่อนพี่น้องร้อยสิบ ไฟก็ถือว่าพ่อ นอนพ่อเบาได้
เอาเก้าสิบผ่าน
อ่าบ่มีปัญหาครับร้อยสิบสบายสบายครับพี่น้องครับรอดูครับ ภาคอีสานสามปอ
<laughs>
เอาเบิ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเบิ่งสิชี้ให้เบิ่งเด้อ
เอาหนึ่งร้อยผ่าน
เห็นบ่ซื้อหัวเฮาเนี่ย
หาอยู่มิตรนก ซื้อหัว
สะแบงต้นเก่าอยู่ใส่เนาะบัดเนาะหามเลย
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
เปิดเปิดเปิด
มันสูงอยู่เด้เมื่อกี้นี่
เปิดเปิด
ฝ่ารัวๆใช่ละ
ว่าคือไงอยู่ว่าเมื่อกี้แสดงว่ายังอยู่ไก่อยู่นี่ว่าหามเลยฝ่ายแห่งหลัว ดัก
มันเหลียหลังแล้วจังสิ
ดักอายุนี่แหละ เดี๋ยวก็เห็น ดักอายุนี่แหละ
ลงยังไง
นอนลงเลยเหรอตีว่ากว้างๆ
โอ้ยจะปล่อยยังไงเนาะ
เออเดี๋ยวก็เห็นดอก ลูกอื่นบ่ไก่ดอก โอ้บ่น่าปล่อยเลย บ่น่าปล่อยเลย
มาหากบานบ่
ลงซื้อนี่แหละมันตกเทศบาลมาจากไหนไม่ใช่นี่แหละ เห็นป่ะเห็นอะไรไหมอีหละ
มันปล่อยกล้องเดี๋ยวนี้เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
มันฝ่าหลัวเนาะเปิดออกมา
โอ้นี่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 
ไหนโอ้นี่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 สู้บ้างนี่
นี่ครับนี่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  นี่ครับนี่ครับนี่เอาเอาเอานี่นี่
พี่น้องเอานี่ครับพี่น้อง
นี่
นี่ครับนี่นี่นี่เด้
นี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่
โอ้ โอ้นี่เด้นี่เด้เห็นแล้ว
นี่ครับนะครับ
ตอนใต้มา นี่ไงเตือต่ำลงมาครับ
ลงสวยลงสวย เห็นล่ะนั่นนั่นนั่น
เป๊ะครับเวลาโอเคเท่าไหร่
หกสองสิบสอง
เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ้าว ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
เกียบดัก
ไปไหนพี่น้อง
ดักแก้มผีเนาะพ่อผีไป
ไปก็ได้ไปก็ได้
ครับผม
เห็นเห็นนะครับพี่น้องเห็นเออ
ร้อยเจ็ดสิบห้าวินาที
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่น้องครับเปลี่ยนไหน พี่น้องครับจากเบิ้งทับเล่นำมาเบิ้งครับพี่น้องเห็นบังตกแล้วอะ เมื่อกี้นี่
ตัวข้างทางพอดี
นี่ให้พี่น้อง
นะครับ
นี่คือซากนะครับ
ว้าวโอ้ย
กระดาษเหลี่ยมสองสั้นนะครับ
ไฟสองชั้นครับ
บ่ใส่หลายครับมันเปลือง โอเคมาครับพี่น้อง
ครับ ก็มีทอด้วยครับทอ หายบัด
ถ้ามันเป็นห่อนเลย แต่มันอยู่ทึ่งฝากระโดดล่ะ พี่น้องหางเมียดเดียวครับแต่บังนี่สามสิบหกสามสิบเจ็ดเส้นนี่แหละ
โอ้เผาดีครับเบา
ครับ เบื้องไทย ไทยก็อยากไล่คือเก่าครับพี่น้องไทยโกน
อ๋อ
ฮะเผา
โอ้รายการรายการครับรายการ
มันคือเผาเป็นสีป่ะเผาเอียงมั่งสิป่ะ
อย่างตัวเอาหูยอดเอียง
ใช่ได้ครับพี่น้องใช่ได้ใช่ได้ โอเคครับพี่ลาพี่น้อง อ่ะ ดีสบายครับพี่น้องครับขอบคุณครับ